เที่ยวแรกเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า ก็โดนเจ้าพ่อเมืองแสน หยิบยื่นความพ่ายแพ้ให้แบบไม่เต็มใจรับแต่ก็อดเอา มาดูเที่ยวนี้ มาเจอกับเทพเนรมิตพยัคฆ์ร้ายจากบ้านปริงพี่น้องจากบ้านตาเปดพี่น้องจากบ้านยางเก่าท่าตมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เมียงโอบางประโอนสุดเสน่ห์เอาละครับตอนนี้ เข้าเทียบทุนแล้ว เที่ยวนี้ ต้องมีลำใดลำหนึ่งแหละครับน้ำตาแตกน้ำตาแตน เพราะว่าเที่ยวแรกที่ลงลงมานั้น ยังไม่มีคะแนน
ตอนนี้มีพายุสองลูกเทพนารมิตรับผิดชอบลูกนั้นมันก็ไม่ยอมครับคู่ต่อกรเจ้าแม่ทำเนียมก็ไม่ยอมใส่กันมาแบบตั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 บไม่ยอมทำเนียมก็ไม่ยอมเทพนารมิตก็ไม่ยอมใครจะอยู่ใครจะไปแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับตอนนี้คู่ขี้สูสีและพี่น้องเอ๋ยใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูสิว่าเรือดีเรือดังเรือสั่งพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเรือดีที่เป็นธรรมดาก็มีนะว่าจะไปทำเนียมแปดเก้ารับผิดชอบร่องน้ำแดงเปิดแรงแสงหนีมาว่ายังไงเทพเนรมิตเรือดีเรือสั่งเรือดังพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เริ่มกดผายแรงแสงจะมาแล้วใครจะไปใครจะอยู่หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงชนิดที่ว่าลงผายแบบเต็มใบชนิดที่ว่าไม่ลืมหูลืมตาแล้วชนิดที่ว่าไม่ยอมกันแล้วจ้วงเหยาสาวดีบนมิติจะกระชากแรงแสงออกมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมเราจับตาดูตอนนี้ทำเนียมไม่ลงแล้วเทพเนี่ยแล้วเป็นล่องน้ำสิงเนี่ยมาโขกจีตัวนี้โจจีตัวจะทำมาตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายต่างคนต่างเปลี่ยนตัวเทพเนี่ยรีบเราไม่ยอมทำเนียมแบบนี้โขกจีใส่กันมาติ๊กตัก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 เอ็นมาไม่ทันทันทีบอกว่าอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่เส้นโอ้โหตอนนี้ยังสำคัญอยู่ใครจะหนีก็อยู่ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ไล่เข้าไปนี้คิดออกมาสวรรค์น้อยว่าไงเทพและพี่ก็แม่ทำเนียมเทพแล้วนี่ก็ไม่ทำให้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะไปว่าใครละครับเทพและพี่เทพและพี่หนีแม่ทำเนียมสลับไกลเข้ามาขู่กี่ทูที่ใส่กันหมดเทพและพี่เทพและพี่เทพและพี่กับแม่ทำเนียมสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ที่เจ็ดระหว่างเจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยครับ ร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพเนรมิตครับเป็นฝ่ายชนะไปที่นี้